สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนใบนี้เลขวิ่งบนแอสตังค่ะ ให้เด่นห้าค่ะ ต่อมาหวยไก่ป่าค่ะ หวยไก่ป่ามีออกมาสองใบค่ะ ใบนี้สามตัวมีสองหกหก หกหกสอง หกสองหก เก้าเก้าสอง ล่างสองศูนย์สองสอง สองหกสองเก้าค่ะ ต่อมาแอดโกค่ะ วิ่งบนให้เด่นสาม สามตัวห้าสามเก้า สองตัวสามแปด สามเก้า สามศูนย์ค่ะ ต่อมาแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยค่ะ ให้วิ่งลูดเด่นศูนย์เด่นเจ็ดค่ะ สองตัวมีเจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า สามตัวเก้าศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์เก้า ห้าหนึ่งเจ็ด ห้าสองเจ็ดค่ะ ต่อมาแอดโกค่ะ วิ่งล่างให้เด่นเก้าเด่นหนึ่ง สองตัวเก้าสองเก้าสาม หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด กันแปดสองค่ะ ต่อมาแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยค่ะ วิ่งล่างให้เด่นศูนย์เด่นเก้าค่ะ สองตัวห้าเก้าสองเก้าแปดเก้าศูนย์เก้าเจ็ดเก้า กันหกศูนย์ค่ะ ต่อมาเลขฝันเจ๊นุกค่ะ ให้เจ็ดสามห้าเจ็ดค่ะ ต่อมาสองตัวบนล่าง อคมค่ะ มีเก้าสองเก้าสี่เก้าห้าแปดสามแปดห้าศูนย์ห้าเจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดห้าศูนย์สามสามห้าศูนย์สี่ค่ะ ต่อมาอาจารย์แชมป์ค่ะ สามตัวศูนย์หกสาม สองตัวสามหกสามศูนย์ศูนย์หกเก้าศูนย์ค่ะ ต่อมาเอ๋ดาวเหนือค่ะ บนให้เด่นเจ็ด สามตัวสี่สามเจ็ดสี่สองเจ็ดสี่ศูนย์เจ็ด สองตัวสามเจ็ดสองเจ็ดศูนย์เจ็ด ล่างให้เด่นห้าค่ะ สองตัวศูนย์ห้าสองห้าสามห้าค่ะ ต่อมาแอด chalada ค่ะ บนล่างให้เด่นสามค่ะ สองตัวสามหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าหนึ่งสามสามศูนย์สามห้าสามสามหกศูนย์หกห้าหก กันห้าศูนย์สามเก้าห้าเก้า สามตัวศูนย์สามเจ็ดศูนย์สามแปดศูนย์สามเก้าค่ะ ต่อมาแม่นยำค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้าห้าแปดล่างค่ะ งวดนี้สองตัวมีสามศูนย์สามแปดสี่สามสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่ห้าสี่แปดห้าเก้า ต่อมาหวยเด็ดสองตัวมีสี่เก้าห้าศูนย์เจ็ดเก้าห้าเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดสองศูนย์เจ็ดเจ็ดสามค่ะ ต่อมาพี่หมื่นค่ะ สองตัวมีสี่ห้าศูนย์ห้าเก้าหนึ่งสองเจ็ดสองสี่ สามตัวสองสี่ห้าห้าหนึ่งเก้าค่ะ ต่อมาสรุปบนล่างแอดคุณย่าค่ะ มีหกสามเก้าสามแปดสามศูนย์สามหกเจ็ดเก้าเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดค่ะ ต่อมาสามตัวบนแอดคุณย่าค่ะ มีห้าเก้าสามแปดเก้าสามหกเก้าสามเจ็ดหกสามเจ็ดเก้าสามห้าหกสามสี่หกสามสามเก้าสามหกหกสามเน้นห้าเก้าสามค่ะ ต่อมาสมม่อนชิโร่ค่ะ วิ่งบนให้เด่นหกเด่นสาม สองตัวบนหกสามเก้าสามเจ็ดสาม สามตัวเจ็ดหกสามเจ็ดเก้าสามสี่เจ็ดสาม สองตัวล่างให้เด่นศูนย์เด่นสองค่ะ สองตัวศูนย์สองเก้าสองหนึ่งสองค่ะ ต่อมาวิ่งบนแอสตังค่ะ ให้เด่นสี่เด่นหกค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ